เอาอีกแล้ว
อะไร
เอาอีกแล้วมึงเบิงมึงเบิงมึงถ้าเบิงถ้าเบิง ความคมชัดความความความตรงเป๊ะของมัน เลื่อยเป็นลายงูมาเลยพี่น้อง นะแล้วเบิงเบิงดากเบิงดากกูไม่อยากสิว่าบ้านไหนเด้อเบิงเบิงดากเบิงโอ้โห
ตัดมืออาชีพเหรอ
มืออาชีพมาก
<laughs>
อัน เพื่อนรักจ๋า เพื่อนไม่ค่อยมีงานเลย
<laughs>
ส่งไม่เพื่อนหน่อยได้ไหม ถูกถูกจักบาท
เออ
สามพันห้า สั่งตัดเองสองร้อยห้าสิบบาทบักอันนี้เอิญกูสามพันห้าเอาก็ดีกว่ามันโทรมายืมตังค์วะสั่นเออก็เลยส่งไปให้มัน
<laughs> เออ
อันเพื่อนจ๋า มันตัดไม่เข้าอ่ะมัน ขอเหล้าสักกลมได้ไหม
<laughs>
เอาเหล้าสักกลมอีกเอาก็ดีกว่ามันโทรไปขอตังค์เอาก็ดีกว่ามันโทรมาขอตังค์เนาะ
เออ
เออดีกว่ามันโทรมายืมตังค์เอาว่าแต่มันแบบเหตุงานเหตุงานนำให้อันนี้นำเอออ่ะเดี๋ยวกูเอาไปให้
<laughs>
ค่าเหล้ากูก็โอนให้โอนเสร็จแล้วปุ๊บตรงเป๊ะเลยพี่น้องเบิ่งเอา
เป็นไงเป๊ะปะ
เป๊ะเลยโอ้ กูสิแนะนำร้านมึงต่อดีบ่เนาะ
<laughs>
แต่อย่างหนึ่งมันเฮ็ดมาดีนะพี่น้องเมื่อเอาพี่เสมอย่างหลบนะมันเฮ็ดมาดีอยู่อย่างหนึ่ง
เนี่ย
พ่อมวล
อืม
อันนี้พ่อมวลอยู่อันนี้เฮ็ดดีอยู่
<laughs>
เออคุมอยู่สามปัญหาคุณอ่ะคุมอยู่เออก็ใช้ได้แต่ไลเนอร์นี่ เป็นตากูเควียงเข่าปลาอีหลี ว่าโดนใจกูอีแห้งอุกอังในใจเลย
ถอดดีกว่าปะ
ฮะ
ถอดดีกว่าปะ
นาซีถอดออกแหละครับ
<laughs>
เพราะถ้ากูเป็นลูกค้ากูก็ประกล้าใส่ไปแหละครับเอาขายรถได้เอา หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไม่สองหมื่นโลนะ ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะมีตำหนิแค่กระบะไลเนอร์ อุกอังในใจ รับได้ก็ซื้อนะตรงเนี้ยรับไม่ได้ก็บอกยังจะถอดออกให้
อืม
นะมาพร้อมท่อแซดเสียงหวานเบิ้ลตัดสับระเบิดฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนกับค่างวดผ่อนหกพันบาทครับสามารถเติมน้ำมันดีเซลได้เลย ไม่เหมาะสมกับการเติมเบนซิน
ทำไม
เหตุผลคือท่านจะต้อง
<laughs>
จูงได้ นะโอ้เดิมสวยสวยสวย ดูดิหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ ดึงไม่ลงเลย แน่นมากไม่กีบอะ อ้าวสามารถซื้อ
<laughs> จึงเป็นงู
สมมติตีมือเจ้าของหักนะ อย่าไปอย่าไปเฮ็ดตามนะ
<laughs>
ขอโทษขอโทษอย่าเฮ็ดตามนะสมมติตีมือเจ้าของหักไปเลยนะ ก็ โอ้ส่วนช่วงนี้เจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆหลาย
ใจมันลอยอย่างเงี้ย
ใจมันลอยใจมันลอย อ้าวดูครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดนะครับแผ่นเพจอยู่ครบหัวนงหัวน็อตเดิม มา รับได้ไหมกระบะไลเนอร์
รับได้รับได้
รับได้ก็ซื้อนะครับผมเอาฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ปีแรกผ่อน หกพัน ปีต่อไปผ่อน หนึ่งหมื่น แชร์ไปวัยรุ่นแจ๋ว